สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวบรามันลูกผสม นะครับเพิ่นอยากขาย16,000แม่นี่ นะครับพี่จ่าที่อธิบายให้ฟังครับสมัยก่อนเนี่ย เมื่อ3 ปีที่แล้วครับเป็นคลิปที่2ที่พี่จ่าที่มาทายให้ป้าเพิ่นนะครับ ช่วงนั้นนะครับเพิ่นมีลูกติดแม่นี่ เพิ่น มีฟาร์มใหญ่เขาจะเอามาให้ราคา200,000นี่ ตัวนี้กับอีกลูกเทิกอีกตัวหนึ่งนะครับลูกเพิ่นงามลูกไว้4 เดือนนี่แหละจะจำบ่ผิดนะครับ เขาเจ้ามาให้200,000แต่เพิ่นบ่ขายเป็นคลิปที่2ครับที่พี่จ่าเริ่มเฮ็ดช่องขึ้นมาแต่มามือนี้ครับป้าเพิ่น ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาพี่จ่าบอกว่าป้าต้องการใช้เงิน ป้าต้องการใช้เงินครับก็เลยอยากขายนะครับเพิ่นเปิดไป16,000นะครับคุยกันได้ราคา สูงหนาประมาณ120 145บวกลบนะครับ นี่ ลูกประมาณลูก3ลูก4ขายในราคาเนื้อขายในราคาโค้ง นะครับ16,000แล้วเบอร์โทรไปใจใส่ให้นะครับเป็น ของว่าป้าอ้วน ลุงเวียนนะครับบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญคอกงัวเพิ่นก็อยู่หลังสหกรณ์นะครับหลังบ่อนหลังปั๊มน้ำมัน นะครับบ้านเพิ่นก็อยู่ตรงข้ามกับบ่อน นี่ครับตอนนี้ก็แยกลูกไปแล้วนะสถานะตอนนี้ก็เรียกแยกลูกเพิ่นพี่เต็มมันซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์แล้ว นะครับแล้วก็แบ่งไปแล้ว นี่ สีดำแดงครับโบดนะครับเล็บดีก็เท่าดีนะครับจมูกดำคลิปหูดำหัวลุ้นธรรมชาติ นะครับสมัยก่อน200,000เพิ่นบ่ขาย มือนี่เปิด16,000ต่อได้พี่น้องให้มาลดราคาใกล้ๆกับขี่รถเบิ่งเอานะครับพี่น้องนี่ หัวลุ้นธรรมชาติครับหูฟังนี่ก็มีห้อยแปดน้อยนึง ขี่รถไปหาพี่จ่าส่วนแรงๆอ่ะล่ะมาถ่ายง่วยป้าเนี่ยครับเนาะ นะครับป้าต้องการใส่เงินนะครับเบิ่งทายยางเพิ่น เครื่องดำพ่วงหางดำครับนมสีเต่าครับน้ำรางล่ามไปหอดนมเป็นบรามันลูกผสม แม่นั่นขายแล้วนะครับหมื่นเท่าแล้ว คือพ่ออยากขายพี่น้องเห็นบ่ จากราคา200,000ได้ขายลูกไป3โต นะครับโตละ40,000แน่ ช่วงมันแพงเนาะ30,000ล่าสุด20,000ลูกมัน เป็นพอพันเบิด นะครับ บ่แน่ใจว่าได้ตัวแม่จักตัวนะครับคัน ล่างๆได้ตัวผู้2-3ตัวนี่ละ3ตัวตัวผู้ โทรมาพูดคุยกับป้าอ้วนเอานะครับ15,000 16,000 16,000ต่อเอาพี่น้องเครื่องดำพ่วงหางดำครับนมสีเต่า เข้าคอกแล้ว นะครับ พิกัดก็อยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ 16,000ไอ้แม่หัวรุนมากเลยเพิ่นขายแล้วเลยว่าทองมั้งเนี่ย พี่จากะเกี่ยวหญ้ามาให้งัว นะครับโทรมาหาป้าเด้อพี่น้องใกล้ๆกับขี่รถมาเบิ่งเอาเด้อ นะครับเพิ่นบ่แม่นนายฮ้อยนายหยังหรอกครับ ก็อาจสิบ่เก่งเรื่องส่งเรื่องหยังโทรมาโลดนะครับใกล้ๆกับขี่รถเบิ่งเอาพี่น้อง ราคาเนื้อราคาหยังก็ว่าไปนะครับให้เท่าไรก็ว่าไป ลุงพานเอาวาดนะครับถ้าเห็นคลิปก็มาเบิ่งเอานะครับ นี่ สูง145บวกลบครับโบดอยู่ดอกพี่น้องจะเอาไปคุ้นก็ได้เป็นเนื้อก็ได้จะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ก็ได้นะครับ ลูกสามมาเด้น่าจะมาลูกสามลูกสี่นะมั้งประมาณนี้อ่ะขวัญใจมองครับเป็นลูกคอกเพิ่นเลี้ยงมาตอนน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ครับเล็บก็ดีก็เท่าดีมันเตือนผม บ่ได้ผูกอันต้นนี้ บ่ได้ผูกเชือก นะครับเป็นของป้าอ้วนนะครับเบอร์โทรผมใส่ให้เด้อ16,000เป็นห้องไว้ ราคาคุยกันได้ครับพี่น้องราคาคุยกันได้ นะครับแม่บามันหัวหลุนครับสมัยก่อน 200,000บ่ขายพี่น้องเอ้ยนี่ครับราคามันงัวลงมันปานนี่แหละ ลงคักๆลงแบบคักๆเป็นจักเท่าเลยเนี่ย200,000 10กว่าเท่าพี่น้องให้มึงติด นะครับให้200,000หน่อยบ่ขาย ตัวนี้ขายแล้วตัวนี้แม่หัวหลุน ตัวนี้ทองแล้ว มันขายหมื่นถอยแล้วตัวนี้ ขายไปแล้ว เหลือตัวนี้ละ นี่ครับสถานะตัวนี้เพิ่นก็น่าจะสมโตไว้มั้งหรือยังนี่ละ เพราะว่าหญ้าเพิ่นบ่มีพี่น้องเอ้ยมันก็งัวค่อนข้างจะจอยแต่ก่อนตัวใหญ่ได้งัวตัวนี้แต่ก่อน50 150เปิ้นเด้ พอมันมีอายุแล้วมันหญ้าบ่เพียงพอมันก็สูบลง นะครับเอา มาเบอร์โทรผมใส่ให้นะครับ มักกะมาเบิ่งเอาหรือโทรมาหาป้าเพิ่น นะครับบามันลูกผสมตัวนี้ เอาไปคุ้นเอา นะครับ เบิ่งทางยางเพิ่น สีดำแดงโบดขนาดเลย โอ้แต่ก่อนงามขนาดเลย <laughs> สมือนี่หญ้าบ่มี หญ้าบ่มีเบิ่งทางยางอ่ะคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ โทรมาหาป้าอ้วนเพิ่นเด้อสวัสดีครับ